ต้องไปจับข้างล่างดอกมาจับของเจ้าของ
จองใช้บริการได้
ตีเอา
แต่ว่าขนาดดอกกัน
เอา
อาจจะเสียดาย
ตีให้กระโปรงซ้ำ เอาที่พักข้างล่าง
ใส่ขาเดินได้อยู่แต่ว่าฉันบ่ถนัดมา เต้นได้กับว่าไปมางานวิ่งนะ
งานประดับประดา
เอองานธรรมดาแล้วรวด งานซ้อมให้รู้ว่ากิน
ค่อยดูครับ
บ้านบัวว่าท่านมาส่ง
เอา
บ้านหนุ่มไม่บ้านมา
ไปมาแล้วมา
ครับบ้านบัวไป
เอาก็สับที่ใส่
ไปบ้านบัวใช่ไหมบ้านบัวไปบ้านส่ง
เอา หลวงพ่อโจลูกที่ใส่แล้วเขาอยู่ที่ไหน
อะไร
เนี่ยโทรศัพท์ใครวางที่เครื่อง
สังเกต
ต้องไปจับข้างล่างดอกมาจับของ
จองใช้บริการได้
ตีเอา
แต่ว่าขนาดดอกกัน
เอา
อาจจะเสียดาย
ตีให้กระโปรงซ้ำ เอาที่พักข้างล่าง
ใส่ขาเดินได้อยู่แต่ว่าฉันบ่ถนัดมา เต้นได้กับว่าไปมางานวิ่งนะ
งานประดับประดา
เอองานธรรมดาแล้วรวด งานซ้อมให้รู้ว่ากิน
ค่อยดูครับ
เหรอ
บ้านบัวว่าท่านมาส่ง
เอา
บ้านหนุ่มไม่บ้านมา
ฮะ
ไปมาแล้วมา
ครับบ้านบัวไป
เอาก็สับที่ใส่
ไปบ้านบัวใช่ไหมบ้านบัวไปบ้านส่ง
เอา หลวงพ่อโจลูกที่ใส่แล้วเขาอยู่ที่ไหน
อะไร
เนี่ยโทรศัพท์ใครวางที่เครื่อง
สังเกต